อ่า อันนี้ก็ขอฝากไปถามพระเดชพระคุณพระท่านผู้ใหญ่ บางรูปนะ <laughs> นี่โยมก็พูดมาว่า เอ๊ะ อยู่วัด อันเนี้ย วัดไหนก็ตามเถอะ วัดหลายๆวัดแล้วกัน อยู่วัดเนี่ยมันตั้งแต่เกิด ไม่เคยเห็นเจ้าอาวาสเลย เข้าไม่ถึงเลย เออ มีแต่คนรวยเท่านั้นที่เข้าถึง คนจนๆ ประชาชนทั่วไป พ่อค้าแม่ค้า ขายอะไรเนี่ย เคยแต่จ่ายค่าชงค่าที่ แต่ไม่เคยเห็นผู้คนรับเงิน <laughs> แต่ไม่เคยเห็น ไม่เคยคือเข้าไม่ถึงเจ้าอาวาส ยิ่งเป็นพระผู้ใหญ่เนี่ย ยิ่งเข้าถึงตัวยาก เออ ทำไมนะ ได้ยินมา มาหลายครั้งเลยนะ ทำไมท่านมัน มันถือเนื้อถือตัว มัน มัน อันนี้เป็นตัวกู อันนี้เป็นตัวมึงเหรอ ยังไปยึดอยู่ในตัวในตนอย่างนั้นเหรอ มันน่าจะจับมาเข้าป่านั่งภาวนาให้ ขัดเกลาสักครั้งนะพวกนี้นะ อย่าไปหลงยศยศหลงญาติอะไร หลงยศหลงลาภนะ โลกธรรมแปดท่านก็รู้อยู่แล้วแหละ ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ได้ ท่านก็ท่านต้องเรียนมาอยู่แล้วแหละ ปริยงปริยัติอะไรน่ะ เออ ลดอัตราตัวตนลงหน่อย ประชาชนคนทั่วไปได้กราบไหว้ มาเทศนาธรรมให้คนจนๆเข้าฟังหน่อย อย่าไปเลือกเอาแต่คนรวยนะ ผมพูดไม่เพราะหรอก นะ อยากพูดให้ ผู้ใหญ่หรือผู้น้อยอ่ะมันดูที่สมองแค่นี้